ความลับมนุษย์แกนโลก เหตุผลที่มนุษย์แกนโลกขโมยพลังกาย คุณรู้ไหม เมื่อก่อนหากเราจ้องดูมนุษย์แกนโลกมันจะโจมตีเรา ตอนนี้ไม่โจมตี แถมยังหันหน้าหนีสายตาเราด้วย และเมื่อเราหันหน้าไปทางมนุษย์แกนโลกก็จะปล่อย skill ใส่เราทันที และขโมยพลังกายของเราไป ผมสังเกตมานานแล้ว ระหว่าง6โมงเช้าถึง6โมงเย็นมนุษย์แกนโลกแค่ขโมยพลังกาย และจะไม่โจมตีคนอื่น ถ้าเขาขโมยพลังไป แล้วพลังกายนั้นที่ถูกขโมยไปจะหายไปไหนหรอ ปรากฏว่าเมื่ออัปเดตถึงเวอร์ชั่นใหม่ บอสเงาจิตมายาถูกค้นพบ
เจ้าเป็นใครข้าจะดู
มนุษย์แกนโลกกลายเป็นผู้ศรัทธาของเงาจิตมายา ซึ่งมนุษย์แกนโลกขโมยพลังกายมามอบให้เงาจิตมายาด้วย นอกจากนี้เมื่อเราต่อสู้กับเงาจิตมายามนุษย์แกนโลกจะเสียสละตัวเองเพื่อฟื้นฟูพลังกายเงาจิตมายา
เอาพลังกายมาให้ข้า อย่าขโมยสมบัติของข้าล่ะ
มนุษย์แกนโลกลึกลับในอดีตตอนนี้กลายเป็นเครื่องมือของเงาจิตมายา
ยอมแพ้เถอะ เจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอก
ในขณะที่ผมตรวจสอบกลุ่มมนุษย์แกนโลกผมเจออีกเรื่องหนึ่งที่น่ากลัวด้วย เมื่อเราเอาชนะเงาจิตมายา แล้วเผชิญกับมนุษย์แกนโลกอีกครั้ง เขาจะยังขโมยพลังกายของเราต่อ
สุดท้ายก็แพ้แล้ว
คราวนี้เขามอบพลังกายที่ขโมยมาให้ใครกันนะ หรืออาจจะเป็น